行李箱。
บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเมื่อถึงคราวอำลา ยามนั้นเอียบอิดเพีย ช่วยเหลือสตรีสองแม่ลูกออกจากวงล้อมชักนำพวกนางมาถึงเบื้องหน้าผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษกล่าวว่าผู้อาวุโสพวกนางมาแล้วผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษเหลียวมองภรรยาคู่ชีวิตแวบหนึ่งถอดถอนใจกล่าวว่านางถูกพิษอย่างลึกล้ำไม่ทราบรักษาเยียวยาได้หรือไม่เอียบอิดเพียกล่าวว่าคนดีฟ้าดินคุ้มครองนางต้องทุเลาหายดีแน่นอนผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษยกขลุ่ยเป่าเป็นเสียงดังอีกคราคนในขบวนม้าเหล็กที่ร่วมทางมากับเจ้ามังกรหวนล้วนถูกเสียงขลุ่ยครอบงำหยุดยั้งชะงักมือเอาไว้ยามนั้นบนท้องทุ่งกว้างยืนเต็มไปด้วยผู้คนแต่คู่ต่อสู้ที่หักหานกันมีแต่เจ้ามังกรหวนหุ่นเก้าเล้งและเสียงกัวขี้รวมสามคนเสียงกัวขี้พอเข้าสู่วงต่อสู้ผนึกกำลังกับหุ่นเก้าเล้งกลุ่มจู่โจมใส่เจ้ามังกรหวนเจ้ามังกรหวนก็ตกเป็นเบี้ยล่างแล้วควรทราบว่าหุ่นเก้าเล้งความจริงเป็นผู้นำในแว่นแคว้นหนึ่งระหว่างนี้ยังรับถ่ายทอดยอดวิชาจากผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษมีพลังฝีมือรุดหน้ากว่าเดิมในใจบังเกิดความอาฆาตแค้นต่อเจ้ามังกรหวนจนจับจิตลงมือด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิตคิดปลิดชีวิตเจ้ามังกรหวนให้จงได้เจ้ามังกรหวนแม้เรียนรู้วิชาฝีมือทุกค่ายสำนักแต่วันเวลาที่ผ่านมาหมกมุ่นกับสุรานารีกระทบกระเทือนถึงพื้นฐานพลังฝีมือเห็นคนในขบวนม้าเหล็กที่นำพามาล้วนถูกเสียงขลุ่ยครอบงำไม่ยอมจู่โจมลงมือสร้างความประวันลวนลานขึ้นมาพริบตาที่เสียสมาธิที่หัวไหล่ถูกหุ่นเก้าเล็งฟาดใส่หนึ่งฝ่ามือเสียงกัวขี้ใช้ดาบทองวันขวางใส่ฝ่ายตรงข้ามเจ้ามังกรหวนก้มศีรษะหลบเลี่ยงแต่ผมเผ้ากระจุกหนึ่งถูกคมดาบฟันหลุดไป อีกเพียงครึ่งนี้ก็จะฟันศีรษะเจ้ามังกรหวนหลุดหายแล้วเจ้ามังกรหวนเห็นตัวเองกลับกลายเป็นมัจฉาในร่างแหหากไม่หลบหนียากจะมีโอกาสหนีเอาตัวรอดได้ดังนั้นกล้ำกลืนความเจ็บปวดบนหัวไหล่กราดฟาดฝ่ามือออกคุกคามหุ่นเก้าเหลงถอยกายไปสองก้าวมันเองฉวยโอกาสหงายร่างพุ่งถอยออกนอกวงเสียงกัวขี้ตวาดด้วยโทสะว่ายังคิดหนีหรือวันนี้ถึงเวลาชดใช้หนี้กรรมของท่านแล้วพลางกระโดดปราดขึ้นคุมดาบกลับกลายเป็นรุ้งทองสายหนึ่งไล่ติดตามไปเจ้ามังกรหวนยกมือขึ้นได้ยินเสียงแตกระเบิดเบาๆควันสีครามคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเสียงกัวขี้ไม่ทราบว่าควันสีครามนี้มีพิษหรือไม่ไม่กล้าคุกคามเข้าใกล้ยามรีบร้อนเพิ่มพลังถาโถมเคลื่อนขวางผ่านควันสีครามทิ้งตัวลงยังที่ห่างไปสองวารอจนควันสีครามจางหายเจ้ามังกรหวนก็สาบสูญไปจนไร้ร่องรอยหุ่นเก้าเหลงมีประสบการณ์กว้างขวางพบเห็นแต่แรกว่าเจ้ามังกรหวนนี้ไปทางทิศใต้ขณะจะไล่ติดตามพลันได้ยินผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษร้องว่าโจรจนตรอกอย่าไล่รีบกลับมาหุ่นเก้าเหลงชะงักร่างลงก้าวยาวๆกลับมาผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษถอนใจเบาๆกล่าวว่าตัวนอนร้อยขาแม้ตายไม่แข็งทื่ออย่าว่าแต่เจ้ามังกรหวนเพิ่งพลาดท่าเสียทียังมีพลังซ่อนเร้นมหาศาลหากพวกเจ้าติดตามไปติดกับของฝ่ายตรงข้ามก็เป็นผลลัพธ์ไม่เท่ากับสูญเสียแล้วหุ่นเก้าเหลงกล่าวว่าท่านอาจารย์สั่งสอนถูกต้องสำหรับคนชั่วช้าสุดสามานเช่นนี้ไม่อาจประมาทเลินเล่อได้ผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษมองดูบุตรีภรรยาที่เบื้องหน้าแวบหนึ่งกล่าวว่าพวกนางสองแม่ลูกยังมีชีวิตอยู่ในโลกนับเป็นที่เหนือความคาดหมายเรานักโอ้เล่าหูมิอาจไม่เปลี่ยนแผนการหาทางช่วยเหลือพวกนางก่อนหุ่นเก้าเหลงล่อโปร้อนรุ่มใจครุ่นคิดขึ้น เจ้ามังกรหัวละวาดในยุทธจักรหลายสิบปีสะสมขุมกำลังกล้าแข็งตอนนี้ผู้ที่สามารถพิชิตมันมีน้อยกว่าน้อยหากท่านถอนตัวไปความเพียรพยายามที่แล้วมาใหญ่ไม่ใช่ล้มเหลวสิ้นในใจแม้ครุ่นคิดเช่นนั้น แต่ไม่อาจทัดทานไม่ให้ผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษช่วยเหลือบุตรภรรยาได้แต่สงบปากคำไว้เสียงกูขี้กล่าวว่า ท่านอาจารย์คิดหาทางรักษาภรรยาและบุตรีนับเป็นเรื่องชอบด้วยเหตุผลแต่ตอนนี้มีแต่เสียงขลุ่ยของท่านอาจารย์สามารถควบคุมบริวารของเจ้ามังกรหวนหลังจากที่อาจารย์จากไปจะให้ผู้ใดสะสางสถานการณ์ผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษกล่าวว่า เจ้าหุนจึงจู้กับเอียบใต้เหียบ หุนเข้าเหลงกับเอียบอิดเพียได้รับการช่วยเหลือจากท่านทั้งยังรับการถ่ายทอดวิชาทั้งสองล้วนให้ความเคารพต่อผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษอย่างสูงแต่ผู้เฒ่ากลุยวิเศษไม่ยอมรับทั้งสองเป็นศิษย์เรียกหาเป็นหุนจึงจู้กับเอียบใต้เหียบหุนเก้าเหลงถอนใจเบาๆกล่าวว่าอาจารย์ศิษย์มีวาจาหลายประโยคไม่ระบายออกไม่ปลอดโปร่งผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษกล่าวว่าหุนจึงจู้บอกเถอะหุนเก้าเหลงกล่าวว่าเจ้ามังกรหวนแม้เรียนรู้วิชาฝีมืออย่างกว้างขวางแต่ศิษย์ได้รับการถ่ายทอดยอดวิชาจากอาจารย์สามารถต่อต้านมันได้ปัญหาอยู่ที่บริวารของมันรับประทานตัวยามอมประสาทคนเหล่านี้สูญเสียสติสัมปชัญญะห้าวหาญไม่กลัวตายยินยอมขายชีวิตให้แก่มัน ตอนนี้เจ้ามังกรหวนพลาดท่าเสียทีคงสกิดสันดานอันดุร้ายกำเริบขึ้นในเวลาอันสั้นต้องเปิดฉากตอบโต้ต่อให้ศิษย์สามารถรวมกำลังกับพรรคกระยาจกและเก้าสำนักใหญ่ผลการปะทะแตกหักสหายร่วมแนวคงต้องเกิดการสูญเสียหรือว่าอาจารย์ไม่คิดกอบกู้ภัยพิบัติครั้งนี้ผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษกวาดตาผ่านหน้าเสียงกัวกี้และพวกเที่ยวนั้นกล่าวว่าพวกเจ้าทราบหรือไม่ว่าเราชนะทายทอดยอดวิชาที่คิดค้นขึ้นแก่พวกเจ้าเสียงกัวกี้กับหุนเก้าเลงพากันกล่าวว่าศิษย์ไม่ทราบวิชาฝีมือและพลังฝึกปรือของเราอาจเหนือล้ำกว่าเจ้ามังกรหวน แต่สองเท้าเราพิการเคลื่อนไหวไม่สะดวกไม่สามารถหักหานกับมันเราถ่ายทอดวิชาฝีมือแก่พวกเจ้าเพื่อให้พวกเจ้ารับมือเจ้ามังกรหวนแทนเราด้านการเวลาก็ไม่อนุญาตเราฝึกอบรมศิษย์ผู้หนึ่งเพื่อรับสืบทอดวิชาฝีมือของเราพวกเจ้าล้วนมีพื้นฐานพลังฝีมือขอเพียงเรียนรู้กระบวนท่าก็ใช้ได้แล้วโดยเฉพาะหุนจึงจู้มีชื่อเสียงกิตติภูมิในยุทธจักรเหนือล้ำกว่าเราอีกหุนเก้าเล้งรีบกล่าวว่าศิษย์มีชื่อเสียงจอมปลอมในเลยเปรียบเทียบกับวิชาฝีมือแท้จริงของอาจารย์ได้ผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษสันศีษะกล่าวว่าเจ้ามังกรหวนไม่ได้ประเมินกับเราในใจบังเกิดความกลิ่งเกรงต่อเราตลอดกาลแต่หากต่อสู้กับเราครั้งหนึ่งก็จะไม่เกรงกลัวแล้วพลางกวาดสายตาผ่านหน้าหุนเก้าเหลงเหยียบอิดเพียและเสียงกัวขี้ยางแช่มชากล่าวสืบต่อตอนนี้เราจะแยกย้ายถ่ายทอดวิชาค้นหีบแก่พวกเจ้าโดยเฉพาะคียีฉลาดปราดเปรื่องเรียนรู้ดนตรีการเราจะมอบขลุ่ยทองเหลืองเหล่านี้ให้เสียงกัวขี้กล่าวถ่อมตนว่าด้านดนตรีกรานศิษย์ยังไม่เชี่ยวชาญชำนาญพอผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษกล่าวว่าเราจะสอนแก่เจ้าหลักการควบคุมบริวารของเจ้ามังกรหวนใช้เสียงดนตรีเพียงไม่กี่เสียง พอร่ำเรียนก็ล่วงรู้ได้แต่หากคิดเป่าเป็นสำเนียงเสียงขลุ่ยตามใจปรารถนาขึ้นอยู่กับพรสวรรค์และการฝึกฝนของเจ้าแล้ว ใบหน้าที่มองเศร้าของท่านอันปรากฏแววปิติยินดีวูบหนึ่งกล่าวสืบต่อในชีวิตเราอาจกระทำเรื่องผิดพลาดการคบหากับเจ้ามังกรหวนยิ่งเป็นความคับแค้นเสียใจไปชั่วชีวิตแต่มีความสำเร็จด้านพลังฝีมือและเชิงดนตรีเป็นพิเศษเราเคยผ่านช่วงชีวิตอันสุขสันต์ของครูอยู่ร่วมกับภรรยาในป่าเขาและเคยผ่านชีวิตอันวิเวกหดหู่ต้องอยู่ในวัดร้างกลางไผ่คลุกคลีอยู่กับทวิบาทจตุบาทตลอดจนศพหลวงจีนมากหลายเสียงกัวขี้ความจริงคิดซักถามถึงข้อเท็จจริงในวัดร้างแต่เห็นผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษกล่าวด้วยความกระตือรือร้นยินดีต้องกล้ำกลืนคำพูดไว้ได้ยินผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษกล่าวสืบต่อเราพอเห็นกระบวนท่าของผู้อื่นก็สามารถดัดแปลงเป็นวิชาฝีมือของเราแต่การบัญญัติคิดค้นท่าฝ่ามือไม่ถือเป็นความภาคภูมิใจของเราพลางยกจูขลุ่ยทองเหลืองในมือขึ้นกล่าวว่าขลุ่ยทองเหลืองเหล่านี้จึงเป็นความภูมิใจของเราเรามุ่งหวังให้เสียงขลุ่ยดังกังวานอยู่ฝ่าดินตลอดไปเห็นขลุ่ยทองเหลืองเหล่านี้สั้นยิ่งมีความยาวเพียงหนึ่งเสียสองนิ้วดูจากเปลือกนอกนอกจากสั้นผิดธรรมดาแล้วไม่มีลักษณะพิเศษอันใดผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษยกชูขลุ่ยทองเหลืองในมือขึ้นกล่าวว่าขลุ่ยเหล่านี้ดูไปไม่มีลักษณะพิเศษอันใดแท้ที่จริงนอกจากเหลาที่อยู่ด้านนอกแล้วภายในยังมีขลุ่ยทองเหลืองอีกเหลาหนึ่งดังนั้นเราตั้งชื่อขลุ่ยเหลาคู่มีความพิเศษพิสดารสามประการคือ หนึ่ง หากปราศจากพลังการฝึกปรืออันลึกล้ำไม่สามารถเป่าเป็นเสียงดัง สอง สามารถเป่าเป็นคลื่นเสียงผิดแผกแตกต่างกันสองชนิด สาม ดัดแปลงใช้เป็นอาวุธพิสดารแขนงหนึ่งได้หางเพ่งตามองเสียงกัวกี้กล่าวสืบต่อตอนนี้เราถ่ายทอดขลุ่ยเหล่านี้ให้แก่เจ้าถือว่าบรรลุถึงปณิธานที่วางไว้นับแต่นี้ยุทธจักรไม่มีนักศึกษาขลุ่ยวิเศษอีกฮุนเก้าเหลงกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าอาจารย์ท่านผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษโบกมือห้ามมิให้ฮุนเก้าเหลงกล่าวสืบต่อกล่าวว่าเราจะไม่ฆ่าตัวตายหากแต่นำพา พวกนางสองแม่ลูกไปยังสถานที่ซึ่งไร้ร่องรอยผู้คนหาทางขจัดพิษให้แก่พวกนางหากโชคดีกระทำสำเร็จลุล่วงพวกเราสามีภรรยาพ่อลูกจะใช้ชีวิตที่หลงเหลืออย่างสงบสุขต่อให้ไม่สามารถขจัดรักษาพวกนางอาจารย์ก็จะอยู่เป็นเพื่อนกับพวกนางจวบจนสิ้นอายุขัยเสียงกัวขี้กล่าวอย่างสะทกสะท้อนว่าน้ำใจลึกล้ำของอาจารย์เช่นนี้แม้ฟ้าดินยังสำนึกตื้นตันผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษกล่าวว่าเราตั้งใจออกเดินทางก่อนฟ้ามืดค่ำดังนั้นมีเวลาไม่มากนักพวกเจ้ารีบนั่งลงโคจรพลังสลัดความคิดฟุ้งซ่านเราจะแยกย้ายถ่ายทอดวิชาฝีมือต่อพวกเจ้าหุ่นเก้าเล็งกล่าวว่าคนชุดดำเหล่านี้เราผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษกล่าวว่าเมื่อครูเจ้ามังกรหวนใช้เสียงกู คิดบงการให้คนชุดดำเหล่านี้เคลื่อนไหว เรารีรอไม่ใช้เสียงคุยเข้าสะกดจุดประสงค์เพื่อต้องการสดับฟังท่วงทำนองเสียงกูที่ใช้บงการคนชุดดำเหล่านั้น หากทำความเข้าใจได้ก็สามารถช่วงชิงขุมกำลังของเจ้ามังกรหวนมาแล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่มีความมั่นใจเพียงพอหากแม้เราฟังผิดพลาดใหญ่ไม่ใช่กลับกระตุ้นให้คนชุดดำเหล่านี้ลงมือต่อพวกเรายังคงจี้สกัดจุดของพวกมันปลอดภัยกว่าคนเกาเล็งเอียบอิดเพียและเสียงกัวกี้พากันลงมือเพียงชั่วน้ำเดือนก็จี้สกัดจุดของคนชุดดำและคนในขบวนม้าเหล็กทั้งหมดผู้เฒ่าคลุยวิเศษถ่ายทอดเพลงฝ่ามือแก่หุ่นเก้าเหลงเก้ากระบวนท่าและถ่ายทอดท่าไม้เท้าแก่เอียบอิดเพียห้ากระบวนท่าทั้งสองพอเรียนรู้ก็ฝึกปรืออย่างจดจ่อผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษพลันฟาดสองมือใส่พื้นพาตัวกระโดดปราดถึงใต้ต้นไม้ที่อยู่ห่างไปหลายวาต้นหนึ่งพุ่งขึ้นบนต้นไม้กวักมือเรียกหาว่าขี่รีบขึ้นมาเสียงกัวขี้วิ่งปราดไปลอยตัวขึ้นบนต้นไม้ใหญ่ผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษกล่าวว่าพวกเราอยู่บนต้นไม้ทั้งสามารถมองไกลและมีบรรยากาศเงียบสงบกว่าเดิมเหมาะกับการร่ำเรียนการเป่าขลุ่ยที่สุดเสียงกัวกี้รับคำว่าสื่อแปลกล่าวถูกต้องพวกเราจะร่ำเรียนในบัดดลก่อนอื่นเจ้าเรียนรู้การใช้เสียงขลุ่ยรักษาบาดเจ็บเสียงกัวกี้ทุ่มเทสมาธิเข้าร่ำเรียนเขามีพื้นฐานด้านดนตรีการอยู่ก่อนบวกกับมีพรสวรรค์เป็นพิเศษดังนั้นเรียนรู้อย่างรวดเร็วผู้เฒ่าขลุ่ยวิเศษเงยหน้ามองท้องฟ้ากล่าวด้วยความยินดีว่าดูท่าก่อนมืดค่ำเราสามารถออกเดินทางแล้วเสียงกัวขี้กล่าวถามว่าศิษย์เรียนรู้รวดเร็วนักหรือรวดเร็วยิ่งยามเที่ยงคืนของคืนนี้เรากับซือบ่อซือม้วยเจ้าสมควรไปไกลกว่าร้อยลี้แล้วหางเร่งรัดให้เสียงกัวคิดทดลองเป่าขลุ่ยทองเหลืองดูการเป่าขลุ่ยเหล่านี้ลำบากกินแรงเป็นพิเศษเสียงกัวขี้เป่าอยู่ครู่หนึ่งรู้สึกลมหายใจกระชั้นทีเร็วเล็กน้อยดังนั้นสู้เก็บขลุ่ยทองเหลืองพอเงยหน้าขึ้นเห็นเงาร่างหลายสายวิ่งปราดมาจากทางด้านทิศตะวันตกอย่างเร่งร้อนเสียงกัวขี้ใจสั่นสะท้านครุ่นคิดขึ้นผู้มาไม่ทราบเป็นศัตรูหรือสหายแฉเพียกงจู้ถูกเราจี้สกัดจุดลับยังไม่ฟื้นตื่นมาหนจึงจู้กับอาจารย์แรกประสิทธิ์ประสาทวิชาฝีมือของเราก็จมอยู่ในเคล็ดวิชาฝีมือเงาร่างเหล่านั้นโลดแล่นอย่างรวดเร็วชั่วพริบตาวิ่งตะเบิงเข้ามาในรัศมีเจ็ดแปดวาคอยเห็นชัดตา ว่าผู้มาเป็นเทียนบักใต้เสือสองทารกซ้ายขวาและห้าเลื่อนลำเสียงกัวขี้ยินดียิ่งร้องบอกว่าผู้น้องเสียงกัวขี้อยู่ที่นี่ทางกระโดดลงจากต้นไม้ใหญ่สองทารกซ้ายขวาเห็นฉะนั้นรีบวิ่งปราดมากล่าวว่าดีที่พบผ่านท่านเสียงกัวขี้กล่าวว่ามีเรื่องใดหรือทารกซ้ายเตียหึงกล่าวว่าเลียงกัวนี้ทุ่มเทกำลังภายในพรรคเขาปะทะกับขุนนางปราปุรพาที่ยกกำลังมาช่วยเหลือเสียงกัวขี้รีบถามว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายชนะหรือทารกซ้ายเตียหึงกล่าวว่าเลียงกัวนี้วางแผนแยบคายวางกำลังซุ่มจู่โจมสี่จุดสร้างความเสียหายแก่กองกำลังของขุนนางปราปุรพาคอยทำศึกขั้นแตกหักรวมกระทั่งได้ชัยขุนนางปราปุรพาเพียงนำบริวารหกเจ็ดคนทะลวงฝ่าวงล้อมออกไปทารกขวาลีซิมกล่าวเสริมขึ้น การศึกครั้งนี้สามารถทำลายกำลังหนุนสายหนึ่งของเจ้ามังกรหวนแตกพ่ายนับเป็นชัยชนะที่สวยงามที่สุดนับตั้งแต่พรรคเราประมือกับเจ้ามังกรหวนเพิ่มความเชื่อมั่นแก่ศิษย์ของพรรคเราอีกมากหลายทารกซ้ายเตี่ยหึงสอดคำขึ้นน้องเราปังจู้สั่งไว้พวกเราพอสพบกับเสียงกัวเฮียให้ชักนำเข้าไปยังที่มั่นใหญ่ พวกเราชนัยสนทนาถึงเรื่องราวไร้สาระกับเขา เสียงกัวขี้มองดูคนชุดดำที่ถูกจี้สกัดจุดตั้งหลายร้อยคนไม่ทราบจะจัดการอย่างไรเทียนบักใต้สื่อพันกล่าวว่าเสียงกัวใต้เหียบเห็นว่าไม่สามารถสะสางผู้คนมากมายปานนี้หรือเสียงกัวขี้รับคำว่าข้าพเจ้ากำลังนึกถึงเรื่องนี้จริงพลันแว่วเสียงผู้เฒ่าคุยวิเศษกระทบโสดว่าขียีเราหุ้นคิดแทนเจ้าเจ้าใช้เสียงคุยควบคุมพวกมันนำพาพวกมันไปเถอะตอนนี้เราปรารถนาใคร่นำซื้อบ่อและซื้อมวยเจ้าจากไปในบัดดลพวกเราไม่ต้องพบหน้ากันอีกแล้วเสียงกัวขี้พอฟังบังเกิดความลำบากใจยิ่งไม่ตอบรับในบัดดลหุ่นเก้าเหลียงทันก้าวยาวๆมากล่าวเบาๆว่าอาจารย์ส่งเสียงทางรุมปานให้พวกเราออกเดินทางเสียกัวขี้กล่าวว่าข้าพเจ้าก็ได้ยินแล้วกำลังบังเกิดความลำบากใจหุ่นเก้าเหลงกล่าวว่าดูถ้าท่านผู้เฒ่าตกลงใจแน่นอนสุดที่พวกเราจะเหนี่ยวรั้งได้ดีที่วันข้างหน้ายังยาวนานรอจนปลิดปลงหุ่นเก้าเหลงเคยออกสอหาท่านผู้เฒ่ายังไม่สายเสียงกัวขี้กล่าวว่าตกลงพวกเราออกเดินทาง หุ่นจึงจู้ต้องการร่วมทางกับพวกเราหรือไม่ก็เราสมควรไปพบผ่านอาวเอี้ยงปังจู้พวกเราไปด้วยกันเถอะเสียงกัวขี้กล่าวว่าไม่ทราบจะนำแชเพียกงจู้ร่วมทางหรือไม่หุ่นเก้าเหลงกล่าวว่านางผ่านการเคี่ยวกรำครั้งนี้คงเห็นซึ้งชืดชาต่อบุญคุณความแค้นเมื่อครั้งกระโนนเราผู้พี่เชื่อว่ามีความอดทนเป็นเลิศต่อให้นางด่าว่าเราทุบตีเราเราก็ทนทานรับไว้ บวกกับซือตีช่วยไกล่เกลี่ยสมควรคลี่คลายความแค้นรายนี้ได้พวกเรานำพานางไปเถอะอาจารย์เมื่อไม่ต้องการพบหน้าพวกเราก็ไม่อาจฝืนใจท่านผู้เฒ่าแต่ทางด้านซือบ่อพวกเราสมควรไปกราบกรานอำลา เสียงกัวขี้เห็นพ้องด้วยเดินเข้าไปพร้อมกับหุ่นเกาหลิงหันหน้าหาสตรีชราที่นั่งซึมเศร้านั้นกราบคารวะกล่าวว่า ซือบ่อที่เคารพศิษย์ขอกราบกรานอำลาสตรีชรานั้นเหลียวหน้ามาช้าๆมองดูทั้งสองแวบหนึ่งเงยหน้ามองเมฆขาวบนท้องฟ้าใหม่เอียบอิดเพียก็เข้ามากล่าวคำอำลานางเสียงกัวขี้เหลียวหน้าไปยกมือตบคลายจุดให้แก่แชเพียกงจู้ส่วนหุ่นเก้าเหลงกับเอียบอิดเพียแยกย้ายคลายจุดแก่คนชุดดำทั้งหลายร้อยคนแชเพียลืมตาขึ้นกวาดมองรอบข้างเที่ยวหนึ่งจึงกล่าวพวกท่านช่วยชีวิตของข้าพเจ้าเสียงกัวขี้กล่าวว่าเรื่องเล็กน้อยไม่ควรแก่การเอ่ยอ้างพวกเราคิดไปสมทบกับพวกผักระยาจกไม่ทราบกัวนี้มีความคิดเห็นอย่างไรข้าพเจ้าจะร่วมทางกับท่านไม่ว่าท่านไปที่ใดข้าพเจ้าล้วนไปด้วยเสียงกูขี้พงกศีรษะยกขลุ่ยทองเหลืองขึ้นเป่าเป็นเสียงดังออกมากล่าวไปประหลาดนักคนชุดดำเหล่านั้นพอได้ยินเสียงขลุ่ยพากันสาวเท้าก้าวเดินหุ่นเก้าเหลงกล่าวเบาๆกับเอียดดีดเพียว่าเยียบเฮียเสียงกัวซือตีเพิ่งได้รับถ่ายทอดวิชาขลุ่ยจากอาจารย์ยังไม่เรียนรู้ถึงแก่นแท้คนเหล่านี้มีสติเลอะเลือนหากควบคุมไม่ได้ต้องบังเกิดความวุ่นวายขึ้นพวกเราแยกย้ายติดตามอยู่สองฝากข้าง หากพบเห็นผู้คนก่อความไม่สงบจะชิงลงมือฆ่าทิ้งเอียบอิดเพียรับคำครันครั้นแล้วสองทารกซ้ายขวาถือกระบี่เบิกทางเสียงกัวขี้เป่าขลุ่ยทองเหลืองติดตามหลังแชเพียกงจู้อยู่เคียงข้างเพียนบักได้สึกกับห้าเลือดลำรังทายโดยมีหุ่นเก้าเหลงกับเอียบอิดเพียอยู่สองฝ้าข้างของคนชุดดำเหล่านั้นเสียงกัวขี้เดินทางเหลียวมองต้นไม้ใหญ่นั้นพลางบังเกิดความอาลัยอาวรณ์อย่างเปี่ยมล้นพลันได้ยินซุ้มเสียงอาจารย์ลอยล่องมากระทบโสตว่าขี่ยีไม่ต้องเหลียวหน้ามองแล้วรีบเดินทางเถอะหวังว่าเจ้าสามารถสืบทอดวิชาขลุ่ยวิเศษของอาจารย์จันลงชื่อเสียงระบือไกลเป็นอีกแนวทางหนึ่งในยุทธจักรเสียงกัวขี้รับฟังจนบังเกิดความหดหู่ใจหลั่งน้ำตาออกมาสองสาย จบบทที่หนึ่งร้อยสามสิบ